มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ NationTV ของเราเกาะติดมาตลอดค่ะ เป็นปัญหาเรื่องของการหักเงินเดือนพนักงานมหาวิทยาลัย หรือว่าพม.ค่ะ คือเขาได้รับเงินเดือนเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงในอัตราที่คณะรัฐมนตรีกำหนดเอาไว้ แล้วก็เป็นแบบนี้มา 20 ปีแล้ว
อืม
คือเสนอข่าวตั้งแต่ประมาณปีที่ 18 อ่ะ
ครับ
แล้วก็มา 19 แล้วก็มา 20 นะคะ คือยังไม่ได้เงินเลย มีคนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยที่ต้องออกข่าวบ่อยๆ เพราะว่าเป็นแสนรายเยอะจริงๆค่ะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าตำแหน่งพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตำแหน่งที่กำหนดขึ้นมาใหม่ เขาเอามาทดแทนการงดบรรจุข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา เป็นนโยบายคุมกำเนิดข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัยเขาไม่มีสวัสดิการดีเท่าข้าราชการนะคะบำนาญสิทธิรักษาพยาบาลฟรีอะไรแบบนี้คณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อปี 42 อนุมัติให้ได้เงินเดือนในอัตราที่สูงกว่าข้าราชการ ในสายผู้สอนเนี่ยให้สูงกว่า 1.7 เท่า สายสนับสนุนสูงกว่า 1.5 เท่า แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยปรากฏว่าหักเงินเดือนเอาไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปจัดสวัสดิการให้พนักงานมหาวิทยาลัย หลายสถาบันเนี่ยเขาไม่ได้ทำจริงๆนะ
อืม
เอาเงินที่หักไปเนี่ยไปทำอย่างอื่น สุดท้ายพนักงานมหาวิทยาลัยก็ได้รับผลกระทบค่ะ แล้วก็เกิดการฟ้องร้องกันในศาลปกครองด้วย
ล่าสุดมีคดีที่พนักงานมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 178 ราย รวมตัวกันฟ้องมหาวิทยาลัยต่อศาลปกครองขอนแก่นนะครับศาลมีคำสั่งให้แยกคดีออกเป็นคดีใหม่ 177 คดี ปรากฏว่าเมื่อ 9 กันยายนครับศาลปกครองขอนแก่นได้พิพากษาให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยจ่ายเงินพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี ต่อพนักงานมหาวิทยาลัยมหาสารคามรวม 10 คดี จากคดีทั้งหมด 177 คดีภายใน 60 วัน นับแต่วันที่คดีถึงที่สุดเนี่ยนะครับ มีการคำนวณตัวเลขกันนะครับว่าหากศาลมีคำสั่งให้มหาวิทยาลัยจ่ายเงินให้กับพนักงานมหาวิทยาลัยที่มีการฟ้องร้องกัน 177 คดีที่ว่าเนี่ยโอ้โหจะคิดเป็นเงินกว่า 500 ล้านบาทเลยทีเดียว
คือที่ผ่านมานะคะมีพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยฟ้องชนะมาหลายคดีละ อย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แนววินิจฉัยของศาลเนี่ยก็คือเป็นไปในทางเดียวกันให้พนักงานชนะไง
เนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดครับทำให้คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลในสถาบันอุดมศึกษาภายใต้คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาหรือว่ากพอ.นัดประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องนี้อย่างด่วนเลยนะครับในวันพุธที่ 16 กันยายนเพื่อวางแนวทางการจัดการไม่ให้เกิดปัญหาการฟ้องร้องที่ก็มองว่าจะตามมาอีกหลายคดีเนี่ยนะครับอันจะทำให้คดีความที่เกิดขึ้นโอ้ยเต็มมหาวิทยาลัยไปหมดเลย
นั่นนะสิ เพราะฉะนั้นนะคะมันควรจะมีทางที่เหมาะสมได้แล้ว ทางเครือข่ายประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยหรือว่าทปสท.เขามองว่าควรจะพิจารณาให้กระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยโดยกพอ.
ชัดเจนไปเลย มีความชัดเจนลงมาตั้งแต่ส่วนกลาง แล้วก็แจ้งไปที่มหาวิทยาลัยแต่ละที่ บอกว่าคุณนะ ไปยึดตามแนวคำพิพากษาพวกนี้ได้แล้ว สร้างความเป็นธรรมให้กับบุคลากร ลดปัญหาการฟ้องร้องที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ซึ่งเมื่อมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อไหร่ที่แพ้คดี ก็ต้องจ่ายย้อนหลังพร้อมกับดอกเบี้ยที่สูงอยู่ดี
ก็เดี๋ยวตามกันนะครับเรื่องนี้
ค่ะ